ตอนนี้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นสีอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็นี่แหละ ก็ประมาณนี้แหละ โอ้จ้ะจ้ะ นี่ละ มันเป็นสีละ มันจะมีสีมีสัน โอ้ เริ่มสวยหรือเริ่มแสบตาคะเนี่ย <laughs> เริ่มสวยหรือว่าเริ่มแสบตากันจ๊ะ คุณแล้ว คุณแล้วสีสัน ช่างนางน้อย ช่างนางใหญ่ ช่าง เนตร เนตรอะไรคะ เนตรอะไรคะชื่อ
เนตรซื่อๆค่ะ
อ๋อ เนตรซื่อๆ อ๋อ ช่างแม่ช่างนี้สุดยอดนะคะ ชื่อว่าแม่เนตรซื่อๆ
สวดตา
แม่หญิง แม่หญิงนะคะ แม่ช่าง แม่หญิง ช่างสีของเราก็คือแม่หญิง ไหนจะลุ้นว่าตรงนี้ ใส่สีนี้เข้าไปจะเป็นอย่างไรเนาะ นี่ มันก็จะมีสีสันขึ้น มันก็จะตัดกันขึ้น คุณลุงกลับมา ดิฉันเปลี่ยนใจไปหลายตลบ <laughs> คุณลุงยังไม่เห็นเลยว่าสีมันเป็นยังไง ดิฉันก็เปลี่ยนใจหลายตลบแล้วนะคะ นี่ ไม่สร้างนี่วิ่งนำเลยวะ เจ้าของบ้านแนวไหน เปลี่ยนใจเร็วเทียใช่ไหม ก็เพราะว่า ทุน ดิฉันไม่ชอบสีเขียวนี่เป็นทุนอยู่แล้ว แต่ว่าเจ้าของห้องชอบนะคะ ก็เลยนี่แหละ มันก็เป็นแบบนี้แหละจ้า นี่แหละค่ะ คือคำตอบนะคะ ตรงนั้นก็คือสีนี้นะคะ มันก็จะยกเห็นเหลื่อมขึ้นแบบคมชัดนะคะ ยกเหลี่ยมขึ้นให้เห็นคมชัดแหม ช่างที่ทำฝ้าอุตส่าห์ทำเหลื่อมเอาไว้ให้แบบ โก้เก๋นะคะ แต่ว่าถ้าสีนะคะ ถ้าเรา ไม่สามารถทำสีที่จะให้มันตัดกันเด่นขึ้นมาได้นี้ รับรองว่าเสียเหลื่อมนะคะ <laughs> นี่แหละเขาเรียกว่าเสียเหลื่อม อุตส่าห์ทำเหลื่อมไว้ซะสวยงามเชียว อุตส่าห์ทำเหลื่อมเอาไว้ซะสวยเลย แต่ถ้าเรา ไม่สามารถยกสียกอะไรให้เหลื่อมมันเด่นชัดขึ้น มันก็เสียเหลื่อมนะคะ นิ่งมากนะคะ นิ่งมากเลย แม่หญิง ช่างแม่หญิงนี่นิ่งมากเลย <laughs> เนี่ยจับภาพเอาไว้ได้ เพราะว่ากำลังจับริมนะคะ กำลังยกริมยกขอบมัน ต้องใช้ความ ละเอียด แล้วก็ ระมัดระวังแบบนี้นะคะ จึงได้ออกมาสวยงาม เดี๋ยวช่างก็จะเก็บริมด้วยนะคะ ตอนนี้กำลัง ใส่สีพื้นนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องมีการเก็บริมนะคะ ให้ดู อีก ครั้งหนึ่งนะคะว่าสี สุดสวิงแค่ไหนนะคะ กำลังหักเหลื่อมเฉือนคมว่าจะออกมาเป็นเหลื่อมเป็นคมให้เห็นหรือไม่นะคะ ตอนนี้ ว้าว ก็ลุ้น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 นะคะ ลุ้นกันไปว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่สำหรับด้านนี้ก็สวยสวยงามแล้วนะคะสำหรับเหลื่อมนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ให้ดูให้ลุ้นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ มา อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ กับการที่ว่า งานตกแต่งเขียนคิ้วทาปากนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ